เมื่อกี้พ่อยังส่งงานอยู่เลย
ต้น ต้นครับโทรศัพท์ของลูกอ่ะไม่ได้เสียหรอกนะ หนูยังใช้เล่นเกมเล่นอินเทอร์เน็ตดูหนังฟังเพลงอะไรได้ตามปกติ แต่ว่าเวลาเนี้ยมันเป็นเวลานอน ต้นอยากเล่นเกมใช่ไหมครับ
ครับแม่
ถ้าต้นอยากเล่นเกมถ้างั้นเรามาทำข้อตกลงกัน
ยังไงครับ
แม่จะอนุญาตให้ต้นเล่นเกมเล่นอินเทอร์เน็ตของต้นเนี่ยนะได้ตามที่ต้นต้องการเลยแต่ว่ามันจะต้องมีเวลา
เวลาไหนครับ ผมก็เล่นของผมคนเดียวมาตลอดไม่ได้ไปรบกวนแม่สักหน่อย
ก็ใช่จ้าแต่ว่าต่อไปเนี้ยเราจะทำกิจกรรมร่วมกันกินข้าวร่วมกันแล้วแม่ก็จะสอนการบ้านต้นด้วย แล้วทีนี้นะหลังจากที่ต้นทำการบ้านเสร็จต้นก็จะมีเวลาเล่นโทรศัพท์ของต้นเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเกมไปได้เลย1 ชั่วโมงเต็มๆหลังจากนั้นอะต้นก็ไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนโอเคไหมครับ
แล้วแม่จะทำได้เหรอครับ
ถ้าต้นทำได้แม่ก็ทำได้
พ่อก็ทำได้
ก็ได้ครับ ผมจะทำให้ได้ แต่พ่อกับแม่ห้ามผิดสัญญานะครับ
สัญญาจ้ะ
สัญญาครับลูก
เกี่ยวก้อยกัน
งั้นเริ่มวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ได้เลยคนเก่ง
ได้เลย
คนเก่งลูก
<laughs>
ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเวลาตามกติกาของครอบครัว ร่วมกันพักเน็ตพักจอ NetCare ดูแลสัมพันธ์ กสทช.ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้